สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดท่านทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดังนี้ เขาจะเอาคดีบุกรุกป่าตัดไม้หวงห้ามและคดีต่อเนื่องมาทำที่กรุงเทพมหานครดังนั้นแนวโน้มฟ้องศาลอาญา คิดให้เป็นชาวบ้านจะเดือดร้อนแค่ไหนทนายดังเขาบอกทำคดีชมพู่คดีเดียว คดีที่เหลือชาวบ้านจะทำอย่างไรค่าเดินทางค่าทนายคงมีคนออกให้นะ ถ้าไม่มีคนออกจะรู้นรกคืออะไรมาศาลกรุงเทพไม่ใช่เรื่องน่าสนุก ทำไมทุกคนจึงเงียบกับปัญหานี้ ถ้าใครอยากรู้ติดต่อมาทนายจะแนะนำให้ไม่อยากยุ่งมากเดี๋ยวหาว่าเป็นทนายกระจอกไปแย่งงานคนอื่นงั้นไปเที่ยวภูเก็ตดีกว่าแต่ไอ้คนที่ดูถูกทนายหันมองตัวเองก่อนเวลาทนายบอกตัวเองไม่กระจอกมีบ้านมีงานทำดีๆทำ มันบอกทนายอวดรวยสมองหมาปัญญาควายจริงๆซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าโพสต์นี้เห็นด้วยครับขึ้นศาลไม่สนุกถ้าท่านได้ช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนหรือให้คำแนะนำที่ดีกับชาวบ้านนับว่าเยี่ยมเลยครับแต่ท้ายโพสต์นี้มีน้อยใจ ผมบอกแล้วไงเพจทนายเป็นสาธารณะต้องทำใจผมชื่นชมทนายอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่ไล่บล็อกคนเห็นต่างเหมือนทนายจุดๆๆขอบคุณที่ตอบคอมเมนต์ที่ผ่านๆมาครับคนธรรมนะครับบอกว่าติดตามคุณทนายมาตลอดค่ะคุณทนายอย่าสนใจคำพูดที่ไม่ดีเลยค่ะช่วยคนยากจนกุศลแรงค่ะบุญกุศลช่วยหนุนนำคุณทนายค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ คนธรรมานะครับบอกว่าขอบคุณแทนคนกกอกค่ะคุณทนายติดตามมาตลอดแต่อยู่อุบลค่ะขอบคุณแทนชาวกกอกด้วยค่ะคนธรรมานะครับบอกว่าสู้ๆค่ะทนายรักและเคารพทุกท่าน เอฟ ซี เรายิ้มไปด้วยกันนะคะถัดมานะครับบอกว่าคนจีนบอกว่าขึ้นศาลกินขี้ดีกว่าหมา ถัดมานะครับบอกว่า สู้ๆค่ะช่วยคนไม่มีทางสู้ได้กุศลแรงค่ะอย่าไปพูดอย่าไปสนคำพูดที่ไม่ดีค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าชอบคำพูดคุณทนายมากค่ะติดตามมาตลอดค่ะ ถัดมานะครับบอกว่ามีทนายที่มุกดาหารทำอยู่ค่ะความคืบหน้าล่าสุดของทนายนิทัศน์นะครับท่านได้โพสต์ข้อความผ่านทางเพจ Facebook ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ไว้ว่า ให้ความเห็นเรื่องทนายลุงพลไปนิดหน่อย เป็นเรื่องถูกไอ้พวกต่ำตม ดูถูกทนาย ทำเหมือนทนายไม่มีแดก ต้องไปแย่งงานเขากิน ทนายเลยถามกลับไปว่า พวกดูถูกทนายมีบ้านกี่หลัง ส่วนทนายมีแค่สามหลัง แถมบินไปกลับกรุงเทพภูเก็ต เดือนละหลายครั้ง นอนโรงแรมหรู กินอยู่สบาย ทิปทีละหลายร้อย ลูกน้องยกมือไหว้ จนจำไม่ได้ มีคนซื้อรถให้ฟรี แต่ไอ้พวกดูถูกทนายไม่มองตนเอง ว่าตนเองมีอะไรดี ถึงกล้ามาดูถูกทนาย ไอ้พวกไร้ค่า ไร้ราคา ซึ่งภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ก็ได้มี ปู่มหามุนี อริยดาบส ได้มาคอมเมนต์ไว้ว่า กราบเรียน เอฟ ซี ทุกท่าน ด้วยความเคารพ การออกความคิดเห็น แง่คิดต่างมุมมอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดี ขอให้ทุกท่านได้ตรองในคอมเมนต์ของทุกๆท่าน ด้วยนะครับ การใส่น้ำมันลงไฟก็ยิ่งทำให้เราทะเลาะกัน ด้วยคำว่าเหตุผลคำเดียวเท่านั้น จึงใคร่ขอความอนุเคราะห์มาอย่างท่าน เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่าน ปู่เคารพในความคิดของทุกๆท่านนะครับ แต่อยากให้ทุกท่านไตร่ตรองเพราะยิ่งคอมเมนต์ไปก็จะยิ่งไม่ต่างอะไร กับการปลุกกระแสหรือทำให้เข้าใจผิดกันไปใหญ่โต ทุกคนมีเหตุผล ของแต่ละคนเสมอ แต่เหตุผลนั้นอาจจะทำร้ายจิตใจของทุกฝ่ายเอง เหตุผลบางอย่างอาจจะไม่ดีเสมอไปนะครับ ด้วยความเคารพปู่มหามุนี ซึ่งนอกจากนี้นะครับ หลังจากนั้นท่านทนายนิทัศน์ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเพจ Facebook ไว้ว่า แผนงานที่วางไว้เพื่อช่วยองค์พญานาคและชาวบ้านที่ถูกหางเลข ต้องขอรอไว้ก่อน ขอไปใช้ชีวิตสบายริมหาดป่าตองดีกว่า โดยภายหลังนะครับ ที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีแฟนคลับของทนายนิทัศน์เข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากนะครับ คนแรกบอกว่า คุณทนายอย่าทิ้งลุงพลและชาวบ้านนะคะ คนธรรมนะครับบอกว่า ถ้าใครรักคุณทนายและห่วงใยลุงป้าจริงๆ ขอร้องว่าอย่าพิมพ์ข้อความไม่ดี เพราะสิ่งที่คุณต่อว่าคุณทนายนิทัศน์เมื่อเช้ามันบั่นทอนจิตใจท่านมาก ท่านมีความห่วงใยและหวังดีกับลุงพลมาตลอดนะ เชื่อว่าบางคนที่ต่อว่าท่านคงเพราะไม่อยากให้ใครมาช่วยลุงพลนั่นเอง คนต่อมานะครับบอกว่า พักผ่อนให้เต็มที่นะคะท่านทนายตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ ยังจะทำประโยชน์ให้แก่เพื่อนร่วมชาติได้อีกมากมายเป็นกำลังใจให้ท่านเสมอค่ะ คนถัดมานะครับบอกว่าขอให้ท่านทนายนิทัศน์อย่าหวั่นไหวหรือยอมแพ้นะคะส่วนตัวคิดว่า เอฟ ซี ลุงป้าแท้จริงจะไม่ว่าร้ายใคร มีแต่จะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะคนถัดมานะครับบอกว่ารู้ว่าทนายนิทัศน์เจตนาดีค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook ของท่านทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับลุงพลไว้ดังนี้ ลุงพลชายผู้โชคดีแต่แฝงด้วยโชคร้ายจะดังหรือดับมาดูกันทนายในเมืองไทยมีเป็นแสนคนการจะจ้างใครเป็นทนายต้องไว้วางใจและพอใจในราคาที่จ้างคำว่าทนายฟรีไม่มี แล้วทุกอย่างต้องแลกด้วยเงินคนป่วยยังต้องจ่ายค่ายาค่าแพทย์ตามเกรดโรงพยาบาลที่ไปหาเงินน้อยก็สามสิบบาทเงินเยอะก็โรงพยาบาลหลักหมื่นถึงหลักล้าน คนเงินน้อยไม่มีปัญญาเข้าโรงพยาบาลหลักแสนหลักล้านคนมีเงินเยอะก็ไม่ยอมใช้สามสิบบาท ลุงพลวันนี้พอมีเงินจ้างทนายหลักหลายแสนได้ดังนั้นจึงมีโอกาสหาทนายดีๆได้เป็นจำนวนมาก ทนายที่ดีดูมีใจและท่าทางคุยง่ายก็คนหัวล้านสองคนถ้าจับมือกันนั้นเชื่อว่าแก้ปัญหาลุงพลป้าแตนและคนอื่นๆที่พลอยหางเลขได้ วันนี้ลุงพล ยังไม่มีทนายรับว่าความคดีน้องชมพู่ชัดเจนวงเล็บอยู่ระหว่างตกลงเงื่อนไขเพราะยังไม่ถูกหมายเรียกหรือหมายจับ งั้นมีโอกาสหาทนายดีๆได้แต่มองข้ามสองขุนพลหัวล้านไปได้ไง อันนี้ทนายไม่เข้าใจจริงๆแถมข่าวคนที่จะเข้ามาเป็นทนายก็ศัตรูเยอะเหลือเกิน ถ้าเป็นพวกลุงพลแม้หายใจก็ถูกจ้องเล่นงานเป็นคดีแล้วแต่ลุงพลก็ใช้วิธีเฉยไม่ออกมาแสดงว่าจะช่วยพวกเขาเหล่านั้นอย่างไร อีกไม่นานคนพวกนี้ต้องถูกกฎหมายเรียกหมายจับ คดีร่วมการบุกรุกป่าตัดไม้หวงห้ามฟอกเงินปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหนึ่งห้าเจ็ด ถ้าวันนั้นมาถึงใครจะหาทนายใครจะจ่ายค่าจ้างทนายพวกเขามีเงินจ้างทนายส่วนตัวไหมปัญหาตามมามากมายคนไหนที่นำภัย ให้ ยังอุ้มชูกอดกันกลมแถมมีพวกไม่เข้าใจเชียร์กันอุตลุด มันน่าเศร้าใจแทนจริงๆฟังทนายเด คุยคุยเอามาด่าทุกวัน แถมอจุด ยังจ้องยัดคดี ให้คนที่เป็นพวกด้วย แต่ลุงพลเหมือนแกล้งไม่ได้ยิน ไม่รับรู้มันเกิดอะไรขึ้น ลุงพลถึงทำเช่นนี้ การแก้ปัญหาต้องแก้ที่ต้นเหตุ เมื่อคนต้นเหตุยุให้ลุงพลฟ้องนายอจุด แถมจัดทนายมาให้ แต่เวลานี้แยกทางกับลุงพล แถมจะเอากันเป็นเอากันตาย แต่ลุงพลนั้นยังรักและไว้ใจขุนพลของศัตรู มันน่าแปลกจริงๆ คิดหรือว่าเขาจะไม่ส่งข่าวกัน ลุงพลจ้างแม่ทัพ มาปกป้องเมือง แต่เอาแม่ทัพที่มีศัตรูเต็มไปหมด เลยโดนกินโต๊ะ ทำให้ลำบากขึ้นไปอีก ใช้คนไม่ถูกกับงาน มันพังกับพัง ยังไม่เกิดสงครามจึงไม่ใช่การเปลี่ยนม้ากลางศึก งั้นจัดทัพใหม่ เพื่อลดศัตรูและช่วยคนที่ถูกหางเลขไปด้วย สองหัวล้าน รอจุด และสอจุด เหมาะสมมากที่สุด แต่ถ้าใช้แม่ทัพคนเดิมตายทั้งเพื่อนและบริวาร แถมป้าแตนไปอีกคน ทนายเคยออกมาช่วยลุงพลเมื่อ สิบ กรกฎาคม หกสาม เวลานี้กลับมาช่วยใหม่ ทำให้หลายคนจะเป็นจะตาย หรือต้องร้องเพลงถอยดีกว่าไม่เอาดีกว่า ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล อาทิตย์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรุงเทพมหานคร